สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยครับช่องเสียเบียร์ดั้มซิ่งครับนะ เอ่อเปลี่ยนเหงือกครับเปลี่ยนเหงือกเปลี่ยนฟันครับหลังจากคลิปที่แล้วครับ กำลังถอดน็อตถอดอะไรออก
ออกก็โดน ฮะ เนาะ โอ้ยแก๊สห้องอยู่
มันเกียร์พาว
นี่คือใบบางไม่พาเลย
นั่นแหละพาปื้บคันมันก็ออกแล้ว
ใบบางพาไง
มันใส่หินเจียอยู่คุณไหม ดูครับ รอยเชื่อม รอยเชื่อมขั้นเทพครับ
ช่างใหญ่รับ ช่างใหญ่รับทำกี่
สั่งมาจากสิงคโปร์ครับนี่รอยเชื่อมขั้นเทพมาก
บ่เขาเขาเขานุ่มเขา
ออกถึงแล้วยิงเลย
เงินบ่
ยิง เงาเงาเงา มันบานทางใน
มานี่
อืม
ตามมาไปก่อน มันก็จะ มันเจียบางเลย
เออ
แท่งกันเป็นไง
แทนมาแท่งกับ พาสองขางกับรุดออกแล้ว
หัวปลาร่างจริงได้เหมือนทำได้นะ มันเอาเห็นยังไง
แล้วแล้วมันจะแล้วแล้ว เดี๋ยวก็เจียมไงหรอก
มันแล้วนะกู เป็นรีบ่
บ่ เรื่องไหนอ่ะ
ว่ามันเป็นน้ำอัน ฝีมือคนสอบบ่ เงยบ่เอาสอบมันนี่ให้นายงาน เออเฮ็ดแข็งเนี่ยนี่
กำลัง
ผมไปตีตัวทางว่านนี่กูให้คออยู่มันบ่มาเบิ่งกู
ได้ หนึ่งสองสาม สี่ห้า
อืม คุณมึงแบกฟ้าถ่ายอยู่เว้ย
อะไรตัวนี้เนี่ยวะนี่
ห้าพอแล้ว
เห็นแล้ว
บ่นี่แม่
บ่เชื่อมติดบุงกี้แล้ว
เออนั่นล่ะเนี่ย
ก็เชื่อมไปดิ
อู้ ดูร่องรอยครับ สวยงามมากครับ นี่
เป็นไรมั้ย
เชื่อมนี่ไม่ธรรมดาครับนี่
แล้วแล้วนะ
เอาเดี๋ยวพลิกด้านหน้าครับ อ่ะตอนนี้ก็ ใช้เสร็จเรียบร้อยมาแล้วครับ เชื่อมเสร็จมาแล้ว ดูแผลเชื่อมนะครับ เอฟ ซี ครับ ดูแผลเชื่อมครับ เชื่อมรถ แอล ห้าสิบห้า ครับนี่ ลากเต็มครับดู ไม่มีหมกครับไม่มียัดไส้ครับดู แผลเชื่อมนี่โอ้ หาคนเทียบยากครับบอกเลยครับคนนี้นี่สุดจัดครับ ใส่ปีกไม้ครับปีกไม้ ปีกไม้เหงือกไม้ฟันไม้ครับเนาะ นี่ อยู่กับ เจ้ายักษ์ของเราครับถือว่า สวยงามครับ ไม่ธรรมดาครับดู ก็ รถเดิมๆครับคันนี้ เดี๋ยวพาชมด้านล่างบ้างด้านล่างสวยไหมนี่ครับ โอ้มืดหน่อยครับด้านล่าง นี่ ด้านล่างก็เชื่อมสวยครับ งานเนียนครับไม่มีแตกแน่นอนครับตัวนี้นี่ผมกล้ารับประกันเลยครับ ไม่มีแตกแน่นอนลวด แอล ห้าสิบห้า ครับตัวนี้ เหนียวหนึบครับแล้วคนเชื่อมนี่ ฝีมือดีครับผมสอนมากับมือครับคนนี้นี่เฮ้ยคุณแล้ว คันนี้ว่า ฟันยาวมากครับ ของเก่ามันน่าจะเหลือประมาณนี้นะมั้งผมขุด ไม่ไหวครับกินน้ำมันครับ ก็เลย โมดิฟายใหม่ครับนี่ ก็ใช้เวลาทำ ประมาณ อู้น่าจะเกือบหนึ่งวันครับ เอฟ ซี ทำตั้งแต่ เอ่อเก้าโมงเช้าครับ เก้าโมงเช้าเสร็จเสร็จตอนบ่ายบ่ายสามครับนี่ เชื่อม ทั้งวันครับ เห็นแบบนี้นี่ไม่ใช่ว่ามันเชื่อมแบบกว่าจะนูนได้ครับเขาทำเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ slope อะให้ให้มันจับอะให้มันแบบเชื่อมได้เยอะครับ กว่าจะเชื่อมได้นูนขนาดนี้นี่โอ้โห หมดลวดไปเป็นกล่องครึ่งครับหนึ่งกล่องกับอีกครึ่งกล่องครับ สุดยอดครับนี่ ใส่ปีกก็เราขันแน่นแล้วก็เชื่อมไว้เลยครับเชื่อมน็อตไว้เลย เดี๋ยวเวลาไปขุดเจอไม้เจออะไรหลุดลำบากครับทำยากไม่ไหว เชื่อมไว้เลยดีกว่ามาตรฐานดีนะ เอฟ ซี นะ ที่ได้ไม่ต้องกังวลครับว่าจะหลุดไหมหลุดไม่หลุด เอาแบบนี้ไปเลยง่ายดีครับ ก็อู้กว่าจะทำเสร็จครับไม่ใช่ธรรมดาครับ งานแบบนี้เป็นงานที่จุกจิกครับ ไม่ใช่งานจุกจิกหรอกเป็นงานเชื่อมที่ โอ้ใช้เวลาเหมือนกัน ป้าดูฟันมันฟันมันโค้งครับ เอฟ ซี นี่ ฟันปีศาจครับ ฟันของ เอส เค สองร้อย เอส เค สองร้อย ที แอล เอฟ แปลว่าอะไรไม่รู้ครับ เพราะผม ไม่เคย เรียนมาแย่กีตาร์ เออ สวยงามครับชุดนี้ก็หมื่นนิดๆครับ เอฟ ซี ไม่แพงครับชุดนี้ หมื่นนิดๆนะครับเนาะก็ปีกตาเพชรนะครับนี่ ปีกนี่ใช้ของอย่างดีครับ ของถูกก็มีครับแต่ไม่ใช้ครับไม่ชอบ เดี๋ยวใช้ไป งอครับ ผมเคยซื้อปีกราคาของถูกมาใส่ครับราคาเอ่อเก้าร้อยครับนี่กุด ไปเจอ ต้นไม้ครับงอครับงอออกข้างครับงอออกมาอย่างนี้เลย ไม่ไหวครับ ก็ผมเคยใช้ตาตาตาเพชรตัวนี้แล้วมันมันแข็งแรงครับแข็งแรง ผมก็เลยเลือกใช้ตานี้แหละจะได้ทน จะได้ใช้ได้นานหน่อยครับ เอ่อเพราะว่ารถเราใช้งานประจำนะครับเนาะ เจ้ายักษ์ของเรานี่กินงานฝรั่งมาใหม่ๆครับ สบายสบายครับ ก็ งานก็ พอฝรั่งเห็นผมทำงานของฝรั่งแล้วลง YouTube ครับแล้วมีฝรั่งเจ้าหนึ่งครับติดต่อมาให้ผมมาตีราคา ผมก็มาวัดที่วัดอะไรเรียบร้อยครับผม เอ่อแต่ฝรั่งเขาไม่มีเวลาอยู่ดูครับทีนี้ เขาเอ่อให้เราเหมาครับให้เราเหมา ว่าเราจะทำได้เท่าไหร่นะครับเนาะแต่ว่า ผมก็เลย วัดที่วัดไล่เป็นจำนวนคิวออกมาเป็นเที่ยวออกมาครับ ผมตีราคาไปแสนหกครับตีราคาไปแสน ไม่ใช่แสนหกหรอกผมตีไปแสนแปดครับแสนแปดอ่ะแสนแปดต่อรองนะครับเนาะ ก็ทางฝรั่งต่อรองมาแสนหกครับแสนหกผมก็คำนวณดูก็อ่ะโอเคครับกล้าต่อผมก็กล้าให้ครับ ก็ ลดให้ไปแสนหกก็นัดกันเรียบร้อยครับว่าเดี๋ยวผมเสร็จของเจ้านี้แล้วผมจะมาลงให้นะครับเนาะเสร็จแล้วก็จะมาลงให้เปลี่ยนฟันเปลี่ยนอะไรลงให้ พอเมื่อวานครับเมื่อวานครับโทรมาบอก ไม่เอาแล้วครับได้รถแล้วเขา ทำแสนห้าครับ คือ คือคำพูดของคนเรานะครับเนาะ ผม คือมันมันเสียเสียเสียน้ำใจครับผมไปเดินวัดตากแดดโอ้ยเหงื่อแตกไหลย้อยครับ ตากแดดตากลมวัดอย่างดีครับวัดให้ว่าถมขนาดนี้เออขุดสระแบบนี้ slope เท่านี้เท่านี้ คือเราวางแผนให้ทุกอย่างครับแต่ว่า ตีราคาไปแสนแปดคุณขอแสนหกเราก็ลดให้แล้วเออแล้วทีนี้ มันมีมันมีในหน้าครับมีในหน้ารู้ว่าผมเหมาไว้แสนหก ไปเรียกรถมาครับนะเดี๋ยวผมก็จะรอดูอยู่ครับว่าจะเป็นรถทีมไหนมาลงนะครับเนาะ ว่าจะเป็นรถทีมไหนมาลงครับเพราะว่าผมไปเดินวัดก็ใช้เวลาเหนื่อยพอสมควรครับ คือตัดไปหมื่นหนึ่งผมไม่เสียดายงานนะครับแต่ผมเสียความรู้สึกครับว่าคนเรานะครับเนาะ อย่างว่านะครับช่วงนี้ ก็ด้านได้อายอดครับก็แต่ว่าผมก็ งานมีทำครับผมไม่ซีเรียสครับถึงผมไม่ได้ทำงานนี้งานผมก็เยอะแยะครับ ถ้าเราจะทำนะครับนะ แต่ว่ามันมันเสียความรู้สึกครับ เอฟ ซี ในหน้าก็ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะต้องดูก่อนว่าในหน้าคนไหนเป็นคนไปติดต่อมาครับเพราะว่าเจ้าของที่เขาไม่ยอมบอกครับแต่เราก็ไม่มีสิทธิ์ครับแต่ว่ามันจะทำให้คนเรามองหน้ากันไม่ติดนะครับเนาะเอาโอเคครับคลิปนี้ก็ไม่อยากพูดมากครับ เอายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง เสี่ยเบียร์ ดั้มซิ่งด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับเนาะสวัสดีครับ